สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เรามาพูดถึงนะฮะตัวเลขสัญลักษณ์ เกี่ยวกับตัวเลขนะฮะหรือความความฝันฝันนะฮะ อ่าตอนนี้จะเป็นหมายเลขห้านะฮะ ความฝันหมายเลขห้านี่จะหมายถึงอะไรบ้าง มาดูกันนะฮะแน่นอนนะครับ ก็บางท่านฝันเห็นอะไรฮะงูมีแฟนรายการถามมาฝันเห็นงู ผมก็บอกว่างูรัดคอเอ้าคุณก็ต้องเกี่ยวเรื่องความรักแน่นอน ถ้างูรัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความรักทั้งนั้นนะครับ ถ้างูจ้องนี่ก็เรียกว่ามีคนมามองแต่ชอบคอคุณนะครับผมงูใหญ่เงี้ยปีมะโรงเห็นไหมก็เลขห้าเหมือนกันนะฮะพญานาค ความหมายก็คืองูใหญ่ใช่ไหมปีมะโรงพญานาคนะฮะผู้หญิงด้วยนะฮะแล้วก็เรือศีรษะคนเออันนี้ไม่ทราบนะฮะแล้วก็มีว่าวจุฬารั้วบ้านนะฮะ ดวงดาวเอาโอเคดวงดาวนี่ใช้ได้จะเป็นห้าแฉกนะฮะในความหมายที่เราเมฆหมอกนะฮะ ห่านดอกไม้หอมนะมือเท้าด้วยนะอันนี้จะไปสอดคล้องกับ หมายเลขสองด้วยนะฮะความฝันนี้อันนี้ก็เป็นแนวทางวิเคราะห์นะครับ ในหมายเลขนั้นๆนั่นแหละครับผมตรงนี้ให้กับท่านหมายเลขห้ากับความฝันสัญลักษณ์นะครับผมเดี๋ยวดูต่อนะฮะหมายเลขอื่นๆยังไงนะครับแต่ละคลิปผมพยายามจะแยกเอาไว้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องปะปนนะครับบางท่านกำลังแบบว่า ฝันอะไรแล้วก็หมายเลขอะไรบ้างนั่นแหละครับผมเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผม